สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับผมพอดีผมสั่งต้นกล้วยด่างนะครับผม ผ่านขนส่งไปรษณีย์นะครับผมต้นทางเขาส่งมา ใช้กล่องของไปรษณีย์นะครับผมสำหรับ ส่งต้นไม้นะครับผม เมื่อต้นกล้วยมาถึงก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็กระถางแตกเลยครับผม กระถางแตกใบกล้วยหักนะครับผมยังดีที่ลำต้นไม่หักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดใบ ที่หักออกนะครับผม ยังดีนะครับที่ ลำต้นไม่หักครับผมถ้าลำต้นหักนี่ต้องส่งเคลมแล้วครับผม อันนี้แค่ใบหักนะครับ ก็ตัดใบที่หักออกนะครับผมตกแต่งนิดนึงครับ อันนี้จะเป็นกล้วยด่างเสือพรานนะครับผมที่สั่งมานะครับผมใน เฟสบุ๊ค นะครับผมในกลุ่ม Facebook นะครับผม พอตัดแต่งเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะเอาต้นกล้วยลงดินเลยนะครับผม ก็จะใช้ปูนขาวโรยก้นหลุมก่อนนะครับผมกันเชื้อรานิดหน่อย นี่ครับ นี่ก็สั่งมาปลูกไว้สวยงามครับข้างบ้าน ก็ตัดแต่งใบออก ตัดปลายใบออกลดการคายน้ำนิดหน่อยครับผม ก่อนที่จะลงดินนะครับผมเพราะว่า เดินทางมา3วันครับผมกว่าจะถึง อันนี้แบบส่งด่วนครับผมของไปรษณีย์ เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์เขามีกล่องสำหรับใส่ต้นไม้นะครับผมเป็นทางเลือกของ คนขายต้นไม้นะครับ อันนี้นะครับกระถางแตกเลยนะครับผม อันนี้คนขายบอกว่าเป็นกระถางใหม่เลยนะครับผมที่เขาใส่มานะครับ ก็แตกครับผม ส่วนมากก็ขนส่งต้นไม้ก็จะลำบากหน่อยครับ บางต้นก็ถึง กับหักครับผม ก็เพื่อนๆ จะซื้อต้นไม้จะขนส่งต้นไม้ก็ ลองศึกษาดูครับว่าขนส่งไหน บริการดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นกล้วยด่างเสือพรานครับผม ที่เราสั่งมาปลูกกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่า ต้นกล้วยจะเจริญเติบโตสวยงามขนาดไหนครับ ส่วนคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผมพาเพื่อนๆมาดู การขนส่งของ ขนส่งนะครับ ว่า มีการขนส่งกันยังไงครับผม เป็นการซื้อขายต้นไม้ ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ